สวัสดีครับ วันนี้ร้าน PN Plaza ของเรานะครับ จะมารีวิวปั๊มหอยโข่งนะครับ รุ่น LIQB 2.0 นะครับ จะเป็นปั๊ม 250 วัตต์ ขนาด 1 นิ้วนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่แถมมาให้กับปั๊มเลยนะครับ จะมีแถมให้ครบชุดเลยจะมีฟุตวาล์วนี่นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ pressure นะครับสำหรับเช็คระดับน้ำทั้งน้ำเข้าและน้ำออกนะครับ คือถ้าจะไปดูดน้ำจากถังหรือว่า ปล่อยน้ำไปลงแท้งน้ำเมื่อน้ำเต็มก็จะตัดการทำงานเอง มีพวกเทป ลูกยางซีล มีท่อน้ำออกให้พร้อมเลยนะครับเรามาดูการทำงานของปั๊มกันใกล้ๆเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ผมจะต่อตรงกับแผงเลยนะครับ ปั๊มเนี่ยจะต่อตรงกับแผงเลย เป็นแผงที่ใช้อยู่เป็นแผงขนาด 250 วัตต์ จนถึงประมาณ 400 วัตต์ขึ้นไปก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมต่อเพียงแค่แผงเดียว แล้วก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นด้วยแดดอ่อนๆ ปั๊มก็ยังทำงานได้ดีนะครับ โดยรองรับโวลต์ในการทำงานตั้งแต่ช่วง 10 ถึง 55 โวลต์ เรียกว่าช่วงในการทำงานของปั๊มนี่กว้างมากๆเลยนะครับ แดดอ่อนๆก็สามารถทำงานได้ ตัวนี้จะเป็นท่อน้ำเข้านะครับ สามารถดูดน้ำแนวดิ่งเนี่ยได้ลึกประมาณ 8-10 เมตรเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นท่อน้ำออกนะครับ สามารถส่งสูงแนวดิ่งเนี่ยเรียกว่าได้สูงเกินตัวเลยได้ถึง 28 เมตร ได้แนวราบไปกับพื้นเนี่ย ที่ลองเทสนี่ได้ประมาณถึง 400 เมตรเลยนะครับ เรียกว่าเป็นปั๊มเล็ก แต่คุณภาพส่งได้สูงและไกลเกินตัวมากๆ ปริมาณน้ำก็ได้ประมาณ 2,000 ลิตรต่อชั่วโมง สูงสุดนะครับ คือเหมาะกับใช้รดต้นไม้ ใช้ในครัวเรือน หรือว่าใช้ในฟาร์มปศุสัตว์ก็ใช้ได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้เรามาดูด้านข้างของหน้าของปั๊มสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสวิตช์นะครับ ตัดการทำงาน มีสวิตช์ในตัวเลย คือตัวปั๊มตัวนี้มี control ในตัว เราสามารถปิดเนี่ยนะครับ ผมปิดการทำงานได้เปิดการทำงาน แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นสำหรับตัวเช็ค ปริมาณน้ำนะครับ คือต่อกับลูกลอยได้เลย เวลา เมื่อน้ำขาดช่วงหรือน้ำเต็มก็จะตัดเองอัตโนมัติ นี่เดี๋ยวผมปิดการทำงานก่อนนะครับ ตรงนี้ดูสเปคการต่อกับแผงนะครับ สามารถต่อตรงกับแผงเพียงหนึ่งแผงก็สามารถทำงานได้เลย เวลาติดตั้งก็ติดตั้งง่ายๆนะครับ แค่ดูดน้ำเข้าแล้วก็จะมีตัววาล์ว ตัวนี้จะเป็นท่อสำหรับกรอกน้ำนะครับ ต้องการต่อเนี่ยต้องไม่ให้มีอากาศเข้าไปในท่อนะครับ ก็สามารถดูดน้ำได้เลย สนใจก็ติดต่อได้ที่ร้าน PN Plaza เลยนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มบัตเลตที่ว่าส่งได้สูงไกล แต่ในราคาที่ประหยัดสุดๆนะครับ ใช้งานง่าย ขอบคุณครับ